สวัสดีเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับเครื่องมือ ที่ใช้เจาะ ประตูไม้ที่เป็นลูกบิดนะฮะ ก็จะใช้สองลักษณะนี่คือ สว่านทั่วไป เจาะเดือยนะฮะอันนี้ก็คือเจาะ ความกว้างของลูกบิด ที่จะผ่านประตูนะฮะ ใช้ตัวนี้เจาะ แคตตาล็อกของการเจาะมันจะมีในแคตตาล็อก ในคู่มือของลูกบิดที่เราซื้อมาฮะมาตรฐานนะฮะทีนี้กรณีเรามี สว่าน โรตารี่เราจะใช้ยังไง ก็เราต้องใช้ ตัวต่อ นะฮะ ตัวต่อที่เป็นลักษณะโรตารี่เนี่ยเสียบเข้าไป นะฮะมันจะล็อกเราก็ ถึงจะใส่ตัวนี้แทน นะฮะการทำงานก็ เปลี่ยนตัวนี้ได้ใส่ตัวนี้แทนก็ได้นะฮะ ก็ใช้ได้เหมือนกันการทำงานก็ใช้ได้เหมือนกัน นะฮะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ก็ใช้ได้สองแบบใช้ได้ทั้งสว่านรุ่นนี้กับรุ่นโรตารี่โดยเราก็เปลี่ยนหัวเอาใช้หัวต่อตัวนี้ตัวนี้สำคัญครับหัวต่อตัวนี้ ต่อเกลียวธรรมดาอีกทีแล้วถึงไปต่อแกนนี่อีกที นะก็ใช้งานได้แล้วก็กด สวิตช์ไปที่การเจาะไม้ ไม่ใช่เจาะกระแทกนะฮะก็จะใช้ได้ทั้งสองแบบ ผมเลยนำเรียนที่เห็นประโยชน์นี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ